เอาอีกแล้ว โหรอมันก่อนรอมันก่อน
เดี๋ยวมันมาก็แชร์ไป
ไม่เอารอมันก่อนแป๊บนึง เฮ้ย อย่าเพิ่งรีบ พันคน เฮ้ย
1,000 คนเดี๋ยวแจก
มึงเล่
แจกทูแม็ก
สวัสดีครับ
บอกว่าใจเย็นใจเย็น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้นะจะมาเปิดตัวยาง Nitto MU-X ไอ้ MU-X จะขึ้นใส่สปริงโอเค สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน มาเบิงฟาร์มยีราฟแตก นู่นครับ อาจจะถึงนู่นแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ ต้องมีร้านแตก วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องยางตัว Nitto 420 SD นะครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับ ตัวเตี้ยตัวเตี้ย สวัสดีครับ สวัสดี FC คอนหวานครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวใหม่ Nitto 420 SD เปิดตัววันแรกเลยครับ วันนี้ ก็เดี๋ยวทีมงานของเลนโซ่ก็จะมาไลฟ์นะครับ นี่ครับ เป็นตัว 420 SD พี่ปีเตอร์ครับ สวัสดีครับ พี่ปีเตอร์ครับ ก็เป็นผู้ดูแลของ Nitto โย พี่ปีเตอร์สเปคยางเบอร์อะไรบ้างครับ
เช็คยางเป็น24กับ28ครับ
245 45ทั้งหน้า
45 45 18แล้วก็285 40 18
เป็นไซส์ใหม่
ไซส์ใหม่เลยครับ
ไซส์ใหม่ล่าสุด
ล่าสุดเลย
สำหรับใครที่ไม่ชอบยังไม่ชอบ50 55คือสายเตี้ยใช่ไหม
เตี้ยครับรถเตี้ย
รถเตี้ยใช่ไหมครับ
รถเตี้ยครับ
ก็ยังเป็นตัว 420 SD Nitto แน่นอน
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวนะจะพามาดูนะครับว่า ไอตัว 420 SD ตัวนี้นี่ครับดู อันนี้คือเราขึ้นล้อนะครับ นี่เราขึ้นล้อ 10 นิ้วครึ่งนะครับ ขึ้นล้อนะครับ อมมิด นี่อมมิดมิดเลยครับ รับรองได้เลยครับนี่ครับ อมมิดมิดเลย ส่วนในล้อหน้าครับ ล้อหน้าก็จะเป็นตัวสเปคยางนะ นี่ครับ เป็น245 45 18นี่ครับ หรือใครจะใส่หน้า4เส้นก็ได้ ตอนนี้คือ มีให้เลือกแล้วนะครับ นี่ครับ สวัสดีตอนบ่ายครับนี่ครับ ตอนนี้มีให้เลือกแล้วครับ ส่วนในด้านหลังนี่ก็คือใครที่ใส่26แม็ก10ครึ่ง11หรืออะไร ตอนนี้โจทย์ได้แล้วครับ Nitto มาแล้ว ปีล่าสุดเลย ปี 2021ปี
21ครับ
2021 เลยครับ จริงๆ แล้วไม่ค่อยเห็นยาง Nitto ทำไซส์เตี้ย ตอนนี้
เป็นครั้งแรกเลยครับ
เป็นครั้งแรกของ Nitto เนาะก็เป็นตลาดที่ต้องการนะครับ กับยางคุณภาพ นะ นี่ครับนี่เลย สวัสดีครับนี่ครับ เป็น285 40นี่ครับ285นะครับ นะครับพอดูไซส์ยางนิดหนึ่ง285 285 40 18อันนี้ใส่ล้อหลังได้เลยครับ นี่นะส่วนในเรื่องของล้อหน้านะครับ ล้อหน้าเดี๋ยวนะพาดูนะครับล้อหน้าก็จะเป็น245 45 18ครับ นี่เลย นี่เลยครับ อมครับนี่ครับแก้มยางอมแน่นอน ขอบล้อไม่ออกแน่นอนนี่เลยครับมิดมิดนี่เลย ใส่แล้วแม่งโคตรหล่อยางตัวนี้แม่งหนึบอยู่แล้วครับ รับประกันโครงสร้างครับบาดแตกตั้ม60 วันเคลมฟรียาง Nitto ใครๆก็รู้จัก นี่ครับ ใช่ไหมหมูหยอง นี่ครับ นี่เลยครับก็เป็นตัวใหม่นะครับ ลายใหม่ตัวใหม่นี่ครับล้อแบนนะครับถ้าเป็นคู่ล้อแบนนะใส่ครับด้วยยิ่งหล่อกว่านี้นะจะบอกให้ นี่ครับ วันนี้ก็ออกลั่นๆเลยครับวันนี้น่าจะเป็น Nitto ล้วนๆเลยครับนี่เลยนะพาไปดูครับ Nitto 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 ใครสาวก Nitto บ้างครับนี่ก็เป็นตัวMU-X นะครับก็ 420 SD ครับนี่เลย ยางดีมีคุณภาพแน่นอน นี่ครับนี่ก็ประกอบรอไว้เลย อันนี้ก็จบแล้วนี่อันนี้ก็ Nitto โอ้โหวันนี้ Nitto ขายดีชิบหายแล้ววะนี่ก็ Nitto ครับนี่ออกลั่นๆเลยครับ Nitto สเปคอันนี้ก็จะเป็นสเปครถตัวสูงนะครับ265 60 18นี่ก็ Nitto ครับ นี่เลย Nitto เลยครับนี่ก็ Nitto SD นี่ก็ Nitto SD นี่ครับอันนี้ก็รอใส่ครับรอจัดทรงนะครับ นี่เลยครับอันนี้ก็เป็น MU-X เราก็จะโหลดครับวันนี้ก็จะเยอะนิดนึง นี่ครับก็เดี๋ยวมีทีมงานของ Nitto ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเข้ามาไลฟ์
เดี๋ยวก็เข้ามาตรงนี้เนาะ
ใช่แล้วเราจะลองใส่เข้าไปในรถประกอบให้ดู
อ๋อลองใส่เดี๋ยวต้องใส่รถผมอ่ะ
ครับ ต้องใส่รถน้าเลยครับอ๋อ <laughs> เดี๋ยวรอชมเลยฮะเดี๋ยวสักครู่ครับผม
เดี๋ยวรอชมนะ ครับผมก็เดี๋ยวเราจะลองขึ้นล้อ ขึ้นยางดูแล้วก็ลองเข้าไปอยู่ในรถนะฮะดูว่า ความสวยของ Nitto จะเป็นยังไงบ้าง ตัวใหม่ล่าสุดเลยราคาไม่แรงด้วย แพงไหมหมูหยอง เหรอจับต้องได้ ใช่ไหม เดี๋ยวยับเดี๋ยวยับเลยครับนี่เลยครับ นี่เลยเดี๋ยวนะพาไปดูเรื่องโซนอะไหล่มากนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ใครที่จะมาคิวต่อไปก็มาได้เลย นี่ครับ อันนี้ก็ รอจัดทรงอันนี้จัดทรงอันนู้นเสร็จแล้วส่วนในด้านหลังก็เสร็จจอดรอ อันนี้ฝากระโปรงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเข้าไปโหลดครับ โอ้ยนี้หล่อมากครับนะจะบอกให้ครับ ดิสโมครับ ดิสโม AD ครับหล่อครับนี่ครับดิสโม นี่เลยสีดำคุมโทนดำมั่งออฟโคตรลึก ดิสโมโลต้าครับ หน้า10 นิ้วหลัง12 นิ้ว นี่เลยครับโคตรหล่อ ที่ร้านผมใส่ถ่วงครับใส่ถ่วงนะใส่แล้วก็ถ่วง นี่ครับอันนี้ใส่ท่อใช่ไหมสายแปลงหน้ามายัง แปลงหน้าใช่ไหม
อันนี้บอกที่คาโร่นะครับตัวเนี้ย
อันนี้บอกเลยคาโร่เหรอเฮ้ยใช่เปล่าใส่ยัง
ใส่เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
limited
limited ตัวล่าสุดโอ้โห นี่ครับก็น่าจะเป็นเบาะ Recaro ใช่ไหม อันนี้ตัวปรับได้ใช่ไหมเอ็นได้ใช่ไหม
เรียนได้ครับ
อ๋อนี่มีของเลยครับนี่เลย ไปต้องไปให้สุดแบบนี้ครับนี่ครับอันนี้ทั้งนู้นยึดแล้วใช่ไหม
ครับยืดไปแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวนะพาดูด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่เลย หลังคาร์บอน หลังคาร์บอนนี่เลยครับ Recaro อันนี้จัดอยู่เท่าไหร่
32,000
32,000พร้อมใส่
ครับผม
นี่ครับ32,000พร้อมใส่ นี่ครับ
เขาจะให้ดู ชุด ราคาเทิร์นล้อ ให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวดูให้ นี่ครับอันนี้ก็เป็นโซนฝากระโปรงปะ ดูต่อส่วนในด้านหลังนี่ก็คือเสร็จหมดแล้วจอดอยู่ด้านหลังใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค นี่เลย คาร์บอน วันนี้มีอะไรมันส่งมั่ง ฝาท้ายใช่ปะ ฝาท้ายฝาหุ้ม ชื่อร้านเราร้านอะไรนะ อะตอมคาร์บอนส่งที่ร้านน้าประจำใช่ไหมแล้วประกันชิ้นงาน โอเคนี่เลยอะตอมคาร์บอนครับก็น้าก็ซื้อของน้องเขาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกฝากระโปรงอะไรก็แล้วแต่นี่อะตอมคาร์บอน <laughs> โหลดอันนี้ย้ายใช่ไหม อันนี้ย้ายแหนบครับอันนี้ท่อใส่เรียบร้อยอันนี้ก็คือจะเป็นท่อของน้านะครับ KM Racing นะครับไปได้สีนี่เลย อันนี้อยู่ 4,500 ครับนี่กรอบป้ายทะเบียน นี่ครับ กรอบป้ายทะเบียน อันนี้ดำ อันนี้ใส่อะไร ใส่ท่อหน้าเพาของอะไร แมงสังใช่ไหม แมงสังมันจะดังแบบไหนอะ วู้วู้ <laughs> แมงสังคือเนี่ยครับแมงสังจะออกดีมากครับนี่ครับนี่ เดี๋ยวดูโชว์คอท่อแมงสังนี่ครับ ตรงนี้คือเขาจะมาตรฐาน นี่ครับ แมงสังจะดังฟิวฟิวครับผม ครับผมเดี๋ยวน้าจะพาไปดูยาง Nitto นะครับ Nitto 420 SD มาเลยครับ เดี๋ยวนะมีโปรโมชั่นให้ครับ 17,000 บาท ก่อนที่ยางจะปรับราคานะ ได้เลยครับ ลำนี้ก็เป็นตัวแบรนด์นะครับ สีเทากัน โหลดย้ายแหนบใช่ไหม ย้ายแหนบอันนี้ก็จะเป็นตัวโช้คหน้าโมโช้คหลัง mono โช้คหน้าหลังครับ นี่เลยครับ นี่เลย โอ้โหมันหล่อจัดหยองเลยหยองต้องไปเอามาอีกชุดหนึ่งหน้าหลังอ่ะ แล้วใส่
เออใส่โชว์
หน้าหลังอีกชุดหนึ่งเลย เดี๋ยวใส่รถกู เดี๋ยว burn ยางวันนี้เลย
โอ้ย
เดี๋ยว burn ได้นะ เดี๋ยวนะจะลองขึ้นรถนะดูฮะว่าสเปคตัวใหม่เป็นไงบ้าง สเปคตัวใหม่285ผมแม่งสวยว่ะแม่งอมสวยอ่ะเนี่ย แล้วมันอมแม็กสวยด้วยนะ10ครึ่งนี่อมสบายเลยครับ บอกได้เลย ครับบอส นี่ครับอมสบายเลยครับ ดู285เนี่ยดูดิครับ ดูขอบแม็กนี่คือไม่เห็นแม็กเลยไม่มีปิ้นเลยครับล้อหลังนะ ใครที่ชอบยางไม่เตี้ยมากไม่บางมากก็เป็นไซส์ใหม่ของ Nitto 420 SD นะครับ ยางเข้าปีใหม่เลยนะครับ ปี 2021 นี่เลยนี่เลยนี่เลยครับ นี่ครับสวยมากครับ นี่เลยครับ นี่ครับพาดูจ่าจ่า ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะมีเพจ Nitto มาไลฟ์นะครับ แล้วก็ไลฟ์ตอนที่ใส่รถดูนะครับว่า จะหล่อขนาดไหน นี่ครับ อันนี้ก็ล้อแท้เลนโซ่ขายมากอะเลนโซ่วันๆได้ของดีมีคุณภาพใช่ป่ะ เลนโซ่ ดีวันเอฟใช่ป่ะ นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะขอทำงานต่อนะครับ เดี๋ยว บ่ายๆประมาณเย็นๆประมาณ5 โมงอย่าลืมปักหมุดนะครับ มีแปลงหน้า3 คันมีสุดแน่นอนครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงช่วงเย็นๆเรามาเจอกันอีกรอบนึงครับ